ในวันที่ ยี่สิบเก้า ผมได้รับเชิญไปขึ้นเวทีของสถานทูตอิตาลีที่ THAIFEX ไปเสวนาและพูดเรื่องเสน่ห์และความสำคัญของอาหารอิตาเลียน ซึ่งสมควรที่จะได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลก งานนี้ก็มีท่านทูตที่มาและผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ในหลายๆ สาขา สี่ท่านรวมทั้งผมด้วย ขึ้นเวทีคุยกันราวๆหนึ่งชั่วโมง งานนี้ไปช่วยท่านทูตอิตาลี เพราะท่านอยากให้ได้มุมมองของคนที่ไม่ใช่คนอิตาเลียน ว่าอาหารอิตาเลียนในมุมมองของคนต่างชาตินั้นเขามองยังไง คืนนั้นก็ไปกินอาหารเย็นที่ทำเนียบท่านทูต เป็นการเลี้ยง เพราะผู้ผลิตนมและชีสและเนยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอิตาลีได้มางานนี้ ได้กินอาหารที่อร่อยอร่อยมากๆ ทำโดยเชฟที่เป็นผู้หญิงอิตาเลียน ชื่ออานา ซึ่งมีร้านอาหารอยู่ที่สุขุมวิท สามสิบเอ็ด อร่อยจริงๆนะครับ สนุกมากครับ